ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อดีตสวลั่นนะครับ ประชาชนชวนกันลงถนนแล้วถ้ามีรัฐบาลโกหกและขี้โกงนะครับ2นะครับตุลาคม 257 ดร.ดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมอดีตสมาชิกวุฒิสภาสวโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าประชาชนชวนกันลงถนนแล้วนะครับถ้ามีรัฐบาลที่โกหกและขี้โกงแต่สภาไม่ทำหน้าที่ตรวจสอบกันเลยคำถามคือนะครับคำว่าสภาไม่ทำหน้าที่ตรวจสอบกันเลยเนี่ยนะครับ แน่ใจเหรอครับ แน่ใจเหรอครับที่พูดแบบนี้แน่ใจเหรอที่บอกแบบนี้เรื่องราวต่างๆนะครับ สภาเนี่ยมีการตรวจสอบมีการตั้งคำถามมีการพูดนะครับมีการอภิปรายมีตั้งทูถามสดทุกอย่างวันนี้คุณดิเรกฤทธิ์นะครับน่าจะนะครับไปถามหน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะองค์กรอิสระดีกว่าไหม ว่าพวกคุณทำงานกันยังไงทำงานช้ากันแบบไหนเรื่องทุกอย่างที่พูดออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลชั้น 14 ไม่ว่าเรื่องการป่วยทิพย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ทุกเรื่องมีการร้องไปที่องค์กรอิสระหรือหน่วยงานของรัฐที่กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับร้องนะครับตามร้องแต่นะครับองค์กรอิสระเหล่านี้ที่กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนนะครับที่มีอำนาจในการที่จะชี้มูลความผิดอำนาจในการส่งฟ้องศาลทำไมไม่ดำเนินการครับสภามีอำนาจในการส่งฟ้องศาลแล้วครับ สภามีอำนาจในอะไรครับแน่นอนครับรัฐบาลก็มีหน้าที่ออกนโยบายที่ช่วยเหลือประชาชนหรือออกนโยบายนั้นออกนโยบายนี้ก็ว่ากันไปฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ทำการตรวจสอบตั้งคำถามตั้งกระทู้ถามสด เอาปัญหามาพูดเอาปัญหามาแย้งเอาปัญหามาบอกกับประชาชนแต่เขามีอำนาจในการส่งฟ้องศาลเลยครับก็เปล่าเลย ไม่ได้มีอำนาจในการส่งฟ้องศาลเลยไม่มีอำนาจในการที่เขาเรียกว่าอะไรใช้อำนาจในการตรวจสอบหาข้อมูลดึงข้อมูลเอาข้อเรียกข้อมูลเพิ่มเติมเขาไม่มีอำนาจเลย นะครับ องค์กรอิสระที่ตั้งขึ้นมานะครับแล้วกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนต่างหาก <coughs> ตอนนี้ที่มีอำนาจเต็ม ทำไมถึงไม่ทำ วันนี้นะครับดร.ดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมเนี่ยเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาผมว่าท่านน่าจะทราบเรื่องนี้ดีและท่านน่าจะรู้ขั้นตอนนี้ดีท่านน่าจะไปถามองค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้ ให้ทำงานดีกว่าหรือเปล่าครับนะครับตัวอย่างชัดเจนที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจหากมีรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ของรัฐสมคบกับนักโทษพิเศษให้ไม่ต้องรับโทษจริงโดยนะครับนรม.จงใจละเลยไม่เอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องก็พิสูจน์ได้ว่ารัฐบาลและสภาร่วมกันโกหกและนะโกหกและขี้โกงประชาชนเมื่อตัวแทนไม่มีหน้าที่นะครับเชื่อถือไว้วางใจได้ประชาชนเจ้าของประเทศก็ต้องทำหน้าที่เองครับนะครับ อย่างที่บอกวันนี้ องค์กรอิสระ ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร องค์กรอิสระตั้งขึ้นมาทำไม องค์กรอิสระมีอำนาจเต็ม ในการรวบรวมพยานหลักฐานในการเอาผิดคนที่กระทำความผิดไม่ใช่เหรอครับ มันเป็นหน้าที่ขององค์กรอิสระหรือเปล่าครับแต่องค์กรอิสระวันนี้ทำหรือเปล่า หรือองค์กรอิสระวันนี้นิ่งเฉย ถามตัวเองดูครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ